Audio Jungle.
องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์
องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์เปิดประชุมสภาสมัยสามัญสมัยแรก นายกแถลงนโยบายตั้งคณะกรรมการ3คณะ สมาชิกครบองค์ประชุม 35 คน ราบรื่นเรียบร้อย นายณรงค์พนมวัน ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ ขึ้นจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย และนายวสันต์เสียงเรืองแสง อ่านประกาศสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด เรื่อง เรียกประชุม และเปิดประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมัยสามัญสมัยแรก ประจำปี 2564 นายวสันต์เลขานุการสภา ได้เชิญนายณรงค์พนมวัน ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ ขึ้นทำหน้าที่ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ ในการประชุมสภาสมัยสามัญสมัยแรก ประจำปี 2564 ในด้านการแถลงนโยบายของนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ พลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์ต่อสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ มีนโยบายหลักๆ ดังต่อไปนี้คือ 1. ด้านสังคมการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม มีการส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิต เด็ก สตรี คนชรา และผู้ด้อยโอกาส ส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการศึกษาเพื่อเพิ่มโอกาสในการเรียนรู้ส่งเสริม และสนับสนุนการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด สนับสนุนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ยกระดับความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน 2. ด้านการท่องเที่ยว พัฒนาปรับปรุงแหล่งท่องเที่ยวให้สวยงามน่าชม และประชาสัมพันธ์ให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น ส่งเสริมสนับสนุน ยกระดับการท่องเที่ยวที่สอดคล้องกับประวัติศาสตร์ประเพณีและวัฒนธรรมของท้องถิ่นภายในจังหวัดสู่ระดับชาติ เริ่มต้นและยกระดับการท่องเที่ยวในเชิงการกีฬาเชิงอนุรักษ์ 3. การพัฒนาแหล่งน้ำ พัฒนาแหล่งน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค พัฒนาแหล่งน้ำเพื่อการเก็บกักน้ำไว้ใช้ในการเกษตรกรรม 4. ด้านคมนาคม พัฒนาระบบคมนาคมและการขนส่งระหว่างองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่น ให้ได้มาตรฐาน ยกระดับความปลอดภัยในการคมนาคม 5. ด้านสาธารณสุขและกีฬาส่งเสริมสุขภาพที่ดีให้กับประชาชน ส่งเสริมและสนับสนุนให้มีสถานที่สำหรับการออกกำลังกายแก่ประชาชนและการแข่งขันกีฬา พัฒนานักกีฬาและสนามแข่งขัน เพื่อเตรียมความพร้อมสู่ความเป็นเมืองกีฬาที่ประชาชนมีสุขภาพดี รองรับการท่องเที่ยวเชิงกีฬา 6. หลักการบริหารพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความสามารถ ตลอดจนเสริมสร้างคุณธรรมและจริยธรรม ให้แก่ข้าราชการในการปฏิบัติหน้าที่ ใช้หลักธรรมาภิบาลในการบริหารองค์กรเพื่อความโปร่งใสและตรวจสอบได้ บรรยากาศการประชุมดำเนินไปด้วยความเรียบร้อยราบรื่น
นายชำนาญเหลืองลุงรักษ์สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ เขตพลตาคีเขต4วันนี้นะครับก็อยากจะ เรียนท่านประธานสภานะครับฝากถึงยัง ฝ่ายบริหารนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่าน นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ที่เล็งเห็นถึงความสำคัญนะครับของ พี่น้องประชาชนในจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เกี่ยวกับ ปัญหาภัยแล้งนะครับ ที่เกิดขึ้นแล้วก็ดี และที่กำลังจะเกิดขึ้นก็ดี นะครับ วันนี้นะครับพวกเราก็ได้ไปร่วมกันนะครับ ปล่อย เครื่องจักรนะครับ ที่เข้าไปอยู่ในตามหับนะครับ หรือตามศูนย์เครื่องจักรกลที่เราได้ มีการประชาสัมพันธ์กันไว้และพูดคุยกันไว้นะครับ แต่วันนี้นะครับก็มีอยากจะ เรียนท่านประธานสภานะครับ ถึงทางฝ่ายบริหารนะครับคือ วันนี้สิ่งที่พวกเรายังไม่รู้นะครับ แล้วก็จะได้นำไปประชาสัมพันธ์ต่อนะครับ เพื่อเร่งดำเนินการนะครับ ก็คือในส่วนของหลักการนะครับ และ วิธีการนะครับที่เราจะใช้เครื่องจักรที่เราไปอยู่ตามหับนะครับ ว่าเราจะมีหลักการหรือหลักเกณฑ์อย่างไงนะครับ เกี่ยวกับการใช้นะครับ จะต้องขออนุญาตอย่างไรจัดคิวกันอย่างไรอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ เรียนท่านประธานสภานะครับ ถึงยังฝ่ายบริหารนะครับ ขอบคุณครับ
เครื่องจักรเนี่ยไปเลยนะเพียงแต่แจ้งที่อบต.ว่าจะเอาไปที่ไหนเดี๋ยวอบต.เนี่ยจะจัดดำเนินการทางธุรการกับอบจ.เอง นะมีการประสานกันทางเครือข่ายทางธุรการจะไม่มีปัญหาอะไรนะเครื่องจักรเนี่ยไปได้เลยเครื่องจักรเนี่ยคิดว่าไม่น่าจะมีการกลับมาที่นี่อีกนะที่ฮับ ไปต่อเรื่อยๆเพียงแต่แจ้งที่อบต.ที่เราเอาเครื่องจักรไปฝาก ไว้ว่าจะไปที่ไหนเท่านั้นเอง จะไปที่ไหนเมื่อไหร่เท่านั้นเองแล้วทางธุรการเนี่ยทางอบต.กับเราจะดำเนินการให้ นะอิเล็กทรอนิกส์อ๋อเขาเรียกว่าอิเล็กทรอนิกส์ เป็นธุรการแบบอิเล็กทรอนิกส์อะไรประมาณ ขออนุญาตเรียนท่านประธาน
ครับขอบคุณท่านนายก
สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเขตเลือกตั้งที่1อำเภอหนองบัวครับ กับเรียนท่านประธานเรื่องปัญหาภัยแล้ง ผมก็ฝากท่านประธานถึงคณะผู้บริหาร ซึ่งอำเภอหนองบัวนั้น ได้เกิดภัยแล้งและซึ่งแหล่งกักเก็บน้ำ หลายจุดนะครับ จุดละ 30 ไร่มี 10 ไร่มี นะครับ ซึ่งขณะนี้ก็คงจะใช้ได้อีกไม่นาน จะประสานมายังองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ เรียนให้ ท่านประธานผ่านไปถึงท่าน นายกทราบว่าโอกาสต่อไปคงไม่ช้า และซึ่งทางโรงพยาบาลนั้นได้ขุดสระใหม่ยังไม่มี น้ำที่จะดำเนินการต่อเนื่อง จะประสานให้ท่านประธานผ่านไปถึงคณะผู้บริหาร มีโอกาสจะได้ประสานงานกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดต่อไป
นะหนองบัวยังโชคดีว่าเราได้น้ำจากเหมืองแร่เก่า ยังดีที่มีแหล่งน้ำแต่ในส่วนอื่นๆก็ฝากสจในพื้นที่หนองบัว ให้ หาว่าเราจะมีแหล่งน้ำตรงไหนแล้วจะผันอย่างไรนะอันนี้ก็ไปปรึกษากับอบตดู อาทิตย์หน้าเนี่ย ทางฝ่ายบริหารจะเข้าไปสำรวจปัญหาที่ไผ่สาลีและหนองบัวตามลำดับอาทิตย์หน้า
ครับ ครับผมขอบคุณครับ